สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง หากคุณกำลังมองหาวิดีโอเสียงไซเรนรถพยาบาลที่คมชัด ไม่มีเสียงรบกวนและให้ประสบการณ์เหมือนจริงที่สุด คุณมาถูกที่แล้วครับวันนี้เราจะพาคุณไปรับฟังเสียงไซเรนของรถพยาบาลแบบเต็มๆไม่ตัดต่อไม่มีดนตรีแทรกและไม่ถูกบดบังด้วยเสียงอื่นใด เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงเสียงจริงของสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่มาพร้อมคุณภาพเสียงระดับสูง เหมาะสำหรับการฝึกซ้อมการสร้างคอนเทนต์หรือนำไปใช้ในงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างมืออาชีพ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งที่ใหม่สำหรับเสียงไซเรนของรถพยาบาลไม่ใช่แค่เรื่องของความดังเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความถี่ที่เหมาะสม การออกแบบเสียงให้สามารถเจาะผ่านเสียงพื้นหลังบนท้องถนน และความสามารถในการแจ้งเตือนผู้ขับขี่ได้ในระยะไกลมากขึ้น เทคโนโลยีใหม่ที่ถูกนำมาใช้ยังช่วยลดโอกาสเกิดเสียงก้องหรือเสียงรบกวนอื่นๆที่อาจทำให้เสียงไซเรนไม่ชัดเจน โดยเฉพาะในเมืองที่มีตึกสูงหรือพื้นที่ที่เสียงสะท้อนมาก การออกแบบเสียงใหม่นี้ถูกพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเสียงร่วมกับทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ชีพ เพื่อให้ได้เสียงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการสื่อสารสถานการณ์ฉุกเฉิน แม้ว่าในวิดีโอนี้เราจะไม่ได้พูดถึงราคาของรถพยาบาลโดยตรง แต่ควรกล่าวถึงว่าเสียงไซเรนที่ใช้ในระบบใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า มีการติดตั้งในรถพยาบาลรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติที่ช่วยให้รถสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้รวดเร็วขึ้น เครื่องยนต์มักเป็นแบบดีเซลเทอร์โบที่ปรับแต่งให้มีอัตราเร่งสูงแม้ในสภาวะที่มีน้ำหนักบรรทุกมาก เช่นเตียงพยาบาลเครื่องมือแพทย์และเจ้าหน้าที่ทีมงานที่เดินทางไปด้วย เรื่องขององค์การประหยัดน้ำมันและสมรรถนะในสถานการณ์จริงก็ถูกนำมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น รถพยาบาลรุ่นใหม่สามารถวิ่งได้ไกลกว่าในหนึ่งถังน้ำมันแม้ต้องใช้งานในเมืองที่รถติด เสียงไซเรนในระบบใหม่นี้ยังถูกออกแบบให้ใช้พลังงานน้อยลงจากแบตเตอรี่ เพื่อให้ระบบอื่นในรถยังสามารถทำงานได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศ ระบบสื่อสารภายใน หรือระบบควบคุมชีวิตขั้นพื้นฐานของผู้ป่วย ภายในรถพยาบาลยุคใหม่ได้รับการออกแบบมาให้รองรับความสะดวกสบายทั้งผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ ความเงียบของห้องโดยสารหลังการปิดเสียงไซเรนก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ถูกพูดถึง เพราะแม้ว่าไซเรนจะมีพลังเสียงสูงจากภายนอก แต่ภายในห้องผู้ป่วยจะมีการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยม ช่วยให้ผู้ป่วยไม่ตื่นตระหนกและเจ้าหน้าที่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องมือฉุกเฉินอย่างเป็นระเบียบ พร้อมที่ชาร์จไฟและระบบเชื่อมต่อแบบใหม่ที่รองรับอุปกรณ์ทางการแพทย์รุ่นล่าสุด ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อของรถพยาบาลรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกยกระดับให้ทันสมัยรองรับการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี ซึ่งช่วยให้แพทย์สามารถส่งข้อมูลผู้ป่วยกลับไปยังโรงพยาบาลแบบเรียลไทม์ได้อย่างราบรื่น เสียงไซเรนก็สามารถควบคุมได้ผ่านจอสัมผัสที่หน้าคอนโซลหรือรีโมทแบบไร้สาย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงได้ตามสถานการณ์โดยไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่หรือภารกิจ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยในการขับขี่เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบทิศระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้สิ่งกีดขวาง หรือแม้กระทั่งระบบแจ้งเตือนแบบ วี สอง วี ที่ทำให้รถยนต์รอบข้างทราบล่วงหน้าว่ามีรถพยาบาลกำลังใกล้เข้ามา ทั้งหมดนี้ทำให้ไซเรนไม่ใช่แค่เสียงเตือน แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบเตือนภัยอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับโลกดิจิทัล จบกันไปแล้วสำหรับวิดีโอเสียงไซเรนรถพยาบาลที่ชัดเจน ไม่มีเสียงรบกวนพร้อมข้อมูลเบื้องลึกที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีเนื้อหาเสียงฉุกเฉินและระบบความปลอดภัยในยานยนต์มานำเสนออีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นแบบเสียง Voiceover Ready สคริปต์สั้นกว่า หรือเพิ่มชื่อเสียงไซเรนแบบต่างๆ